ได้เวลาเดินทางกันต่อนะครับ ตอนนี้วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองห้าหกเจ็ด นะครับ เวลาประมาณบ่ายโมงครึ่งนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่น้ำตกหมูป่านะครับ น้ำตกหมูป่านี่เป็นหนึ่งในเจ็ดนะครับ ในหมู่น้ำตกตายิกเสือนะครับ อันนี้คือหนึ่งในเจ็ดที่นะครับ หนึ่งในเจ็ดที่ของตายิกเสือนะครับ อันนี้คือน้ำตกหมูป่านะครับ สวยงามมากนะครับ ทางเดินก็ห่างจากตาดตาดกบนิดนึงครับ เดินประมาณสัก หนึ่งชั่วโมงนะครับ หรือว่าสี่สิบนาทีประมาณนี้นะครับ ผมไม่แน่ใจในเรื่องของเวลานะครับ อันนี้เราก็ จะเดินทางกลับแล้วนะครับ ไป ไปตาดผึ้งต่อนะครับ อันนี้คือน้ำตกหมูป่านะครับ ตาดหมูป่า เดินทางกันต่อนะครับ สวยงามมากนะครับ ผมเพิ่งมาครั้งนี้ครั้งแรกนะครับ สำหรับน้ำตกหมูป่านะครับ หนึ่งในเจ็ดของตายิกเสือนะครับ เราเดินทางกันต่อนะครับ เพื่อจะไปตาดผึ้งนะครับ ทางขึ้นมันค่อนข้างจะชันนะครับ เมื่อกี้ตอนเดินลงมาผมไม่ได้ถ่ายรูปให้ดูนะครับ เพราะว่ามันชันมากนะครับ อันตราย ตอนนี้ก็ กลัวลื่นด้วยนะครับ รองเท้าก็ เหลือแค่ ข้างเดียวนะครับ อีกข้างหนึ่งไปกับสายน้ำนะครับ นี่ก็เป็นทางเดินกลับนะครับ สำหรับ ที่จะกลับขึ้นไป ด้านบน คือทางมันชันมากนะครับ ทางขึ้นลงผม คงไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ คงจะสิ้นสุดเพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่ามันชัน อ่ะเดินทางกันต่อนะครับ คิดว่าจะเป็นทางนี้นะครับ เพราะว่าผมก็ไม่เคยมานะครับ ตัวตาดผึ้งที่ขึ้นจากฝั่งนี้นะครับ แต่ต้องเบี่ยงซ้ายนะครับ เพราะว่า มันจะมีสองเส้นนะครับ ตรงหนึ่งคือด้านขวาไปทางโน้นนะครับ จะไปตาดมารุดกับ ตาด ใจเลียมนะครับ เห็นพี่เขาบอกว่าอย่างนั้น เราก็ไม่เคยไป แต่นี่คือเราจะไปตาดผึ้งนะครับ ตาดที่สาม ค่อยๆเดินนะครับ เพราะว่า ไม่มีรองเท้านะครับ มีอยู่ข้างเดียว กลัว เหยียบน้ำนะครับ อันนี้เราจะไปตาดผึ้งนะครับ ตาดผึ้งเนี่ยเป็นไฮไลท์นะครับ ไฮไลท์ของตายิกเสือ ทุกคนก็จะ พูดถึง ตาดนี้ว่า ตายิกเสือนะครับ แต่จริงๆไม่ใช่นะครับ ชื่อจริงๆคือตาดผึ้ง นะครับ ตายิกเสือมีทั้งหมด เจ็ดที่นะครับ ตาดผึ้งเป็นหนึ่งในเจ็ดนะครับ แต่ว่าก็เป็นตัวที่เขา ไว้โฆษณานะครับ แล้วทุกคนก็จะ มาที่ ตาดผึ้งเป็นหลักนะครับ นี่จะเดิน ขึ้นเขานิดนึงนะครับ ทางขึ้นค่อนข้างชันนะครับ เบี่ยงซ้ายพี่ โอ้ ลุงแจ๊บ อีกสองที่คน นู่น
เออวะ
ใกล้ๆนู่น อีกสองมอง ใกล้ๆ
ใจใจจะขาดแล้ว
เอา ไปตาดเถิงก่อน
เรื่องก้อนเรื่องก้อน
อ่ะ เดี๋ยวค่อยมากันอีกที่นึง
ระวังกันดีๆนึงใจจะขาดแล้วครับ
เดินทางกันต่อนะครับ อีกสองตาดก็จะ มองเห็นไกลๆนะครับ น่าจะสามตาดนะครับ นู่นนะครับ ผมน่าจะมาอีกรอบหนึ่งนะครับ ตายิกเสือ มาทั้งหมดเจ็ดน้ำตกนะครับ คิดว่า ต้องมาอีกแน่นอน
โอ้สวย
ทางขึ้น ค่อนข้างชันนะครับ ทางที่จะไปตาดผึ้ง เอาเรื่องนะครับ ทางนี้เอาเรื่องเลย
เคยทางที่เราลงมาได้เที่ยว
อ่า ลุงแจ๊บพักยกแล้วนะครับ เอา เดี๋ยวผมนำก่อนนะครับ นี่เราจะไป ตาดผึ้งนะครับ ตาดผึ้งเป็นตัวไฮไลท์นะครับ ตามมาตามมา ใกล้ถึงแล้ว นี่เราจะไปตาดผึ้งนะครับ ผมไม่มีรองเท้าด้านขวานะครับ ก็จะเดินช้านิดหนึ่ง อันนี้ก็เป็นทางอีกทางหนึ่งนะครับ ที่ลงมาจาก ที่จะลงมาตายิกเสือนะครับ ทางจะชันลงมานี่ครับ ตายิกเสือนี่ผมมา รอบที่ที่สามนะครับตรงนี้ รอบที่สามที่มา ทางลงจะลื่นนิดนึงครับ ผมก็ไม่มีรองเท้านะครับ ด้านขวา ผมเลยจะเดินช้านิดนึงนะครับ ก็จะเดินเรื่อยๆนะครับ หนึ่งไม่มีรองเท้ากลัวเหยียบหนามนะครับ อย่างก็ลื่นด้วยนะครับ แต่มองเห็นไกลๆนะครับวิว วันนี้ตาดผึ้งสวยมากนะครับ อ่าจาก หมูป่านะครับ หมูป่าเรามาตาดผึ้ง ดูที่จะว่าจะใช้เวลาประมาณ อ่ากี่นาทีนะครับ ช่วงนี้น้ำตกเยอะมากนะครับตายิกเสือสวยมากเลยมองเห็นวิวแต่ไกลนะครับ อ่าตาดผึ้งนะครับ ตรงนั้นนะครับมองเห็นไกลๆนั่นคือตาดผึ้งนะครับ มองเห็นวิวไกลๆ คือน้ำตกตาดผึ้ง ยุงค่อนข้างจะเยอะนะครับ ยุงเพียบเลย นี่ก็เป็นทางเดินนะครับ ที่จะมาตาดผึ้งนะครับ เราก็จะโผล่ตรงนี้นะครับ ตัวตาดผึ้งนี่อ่า ตรงนี้นะครับขึ้นไป จะชันนิดนึงนะครับตาดผึ้ง ตรงนี้ ตรงนี้นะครับเขาก็ทำ อ่าเป็นทางระเบียงขึ้นไปแล้วครับเป็นทางเหล็กนะครับ อันนี้ก็ทำค่อนข้างดีนะครับตรงนี้ นี่เป็นทางลงมานะครับ ผมจะถอดรองเท้าแล้วครับ เดินไม่สะดวก มันใส่แค่ข้างเดียวนะครับ ซ้ายขวาไม่เท่ากัน อันนี้ก็คือถอดรองเท้าเดินนะครับ ก็เดินประมาณสักสิบห้านาทีนะครับ จาก หมูป่าลงมานะครับ จากน้ำตกหมูป่าลงมา ที่ ตาดผึ้งนะครับ ทางเดินทำไว้ค่อนข้างดีนะครับ ก็มีป้ายบอกว่ากรุณาอย่าเหยียบดอกไม้นะครับ โอ้โหละอองฝนนี่มาถึงตรงนี้เลยนะครับ คือละอองฝนนี่แรงมากนะครับ เอ่อคือ ข้อเสียของการมาเที่ยวหน้าฝนตกหน้าฝนก็คือว่า ละอองฝนน่ะ มันจะมาถึงตรงนี้นะครับ เรื่องของเรื่อง ละอองฝนเนี่ยมันจะมาถึง อ่าถึงที่เราจุดไคลแม็กซ์ที่เราจะดูนะครับ ที่จะดูวิวนะครับน้ำตกคือตรงนี้นะครับ คือมันจะมาไกลมากนะครับ ประมาณร้อยสองร้อยเมตรมันก็ลอยมาถึงนะครับ มันทำให้กล้องเราอะดูไม่สวยนะครับ อันนี้คือน้ำตกอ่าตาดผึ้งนะครับ หนึ่งในเจ็ดของอ่าตายิกเสือนะครับ อันนี้คือเราก็ได้เดินอ่า ตอนนี้คืออันนี้คือน้ำตกที่สามนะครับ อันแรกก็คือตาดกบนะครับ อันที่สองก็คือหมูป่านะครับ อันนี้คืออันที่สามนะครับ ก็คือ ตาดผึ้งอ่าตาดผึ้งนะครับ หนึ่งในเจ็ดน้ำตกนะครับ ในหมู่ตายิกเสือนะครับ ตรงนี้นะครับเป็น ตาดผึ้งนะครับตัวตาดผึ้งจะเป็นไฮไลท์ที่สุดนะครับ เป็นไฮไลท์ที่สุดของ หมู่น้ำตกตายิกเสือนะครับ ทุกคนก็จะมาตรงนี้แหละ มาที่ตาดผึ้งนะครับ เพราะว่า ผมมองว่าเป็นน้ำตกที่สวยที่สุดนะครับหนึ่งคือสวยที่สุดสองก็คือเดินง่ายที่สุดนะครับ ดังนั้นผมจึงให้ ตาดผึ้งนะครับ เป็นอันดับหนึ่ง ในหมู่ เจ็ดที่นะครับสำหรับ น้ำตกตายิกเสือนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะสิ้นสุดเพียงเท่านี้นะครับผมโอเคนะครับผมสวัสดีครับ